วิส
จังหวะนี้ก็มาถึงทิศใต้แล้ว ผ่านตรงนั้นเยอะมาก ดูตรงนั้นน่ะ เห็นปะ
เควินเดบรอย
ไอตรงที่มีลมๆออกมา ยากมาก แต่ลืมอ่านป้ายไง ก็เลยกลายเป็นง่ายไปเลย
ตั้งกันใหม่ครับมาเตโอโควาซิช
เย้ น้ำแดงน้ำแข็ง ง่ายอ่ะ
ซาวินโย
เกมนี้มาเล่นกี่นาทีและกี่ยามกี่ชั่วโมง
ไปสั้นไปนิดนึงแต่ว่ายังได้อยู่ครับ
มาทุกคน
มาครับจังหวะ
มาตามรอยเท้าพ่อกัน
ยังมาคืนออกมาได้นะครับ มาเตโอโควาซิช
เราต้องไปไหนต่อ แก้ว
บอลของมาเดบรอย
โอ้เยี่ยมกันเลย เชียร์เฮ้ย
ให้
อืม
ดิอาส
มันพักเลือดได้ปะเนี่ย
โดกูมาถึงเควินเดบรอย
เออ
หยอกโด่งมาครับโดกูโอ้โห ไปจับบอลไม่ดีเองครับเชเบ้โดกู
บอลมันน่าจะเป็นบอล นะครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะหยอดมาของเควินเดอบรอยนี่น้ำหนักได้หมดเลยนะครับเนี่ยครับฝากบอลมาให้เดอบรอยแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับโดกูโอ้โหนี่ถ้าจับดีมีโอกาสจะมาปาดมาให้เพื่อนร่วมทีมอย่างฮาแลนด์ที่รอยิงอยู่นะครับ
โอ้ ทำไมอะ ผมต้องไปใช่ไหม ขอยอมแพ้แค่นี้ได้ไหม มันจะตายอยู่แล้วอะ
เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายในครึ่งแรกนี่อิปสวิชก็ยังทำบุกไม่ขึ้นเลยครับ
ในทางที่มันจะตายอยู่แล้วอะ ก็ตายไปเถอะเล่นมาตั้งนาน
หาครับ
มันไม่รู้จัก มันเนรคุณไง
อ่าจังหวะจอห์นสันไปจับบอลพลาด
โอเค รอด ถูกทอดทิ้งปลอดภัย
เรียบร้อยจะคืนไม่ได้ครับ
เอาทางไหนดี
เควินเดอบรอยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จนี่เขามองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
น่ากลัวกลัวมีสแกนอันนั้นออกมา
แต่ว่าเจ้าตัวนี่เป็นคนที่เลือกที่จะจ่ายในรูป
เดี๋ยวนะ
killer pass ได้ค่อนข้างมากนะครับรวมถึงการได้แอสซิสต์ติดระดับท็อปมาโดยตลอด
ลงเลย จะให้ผมไปไหนต่อ
คืนกลับมาเริ่มใหม่ครับฝั่งของอิปสวิชก็พยายามจะสร้างเกมขึ้นมานะครับ
อ๋อ แล้วคือต้องไปไงอ๋อเปลี่ยนนั้นมา
ลอฟเรน เอาละครับฮัตจิสันโอ้โหข้างหน้าไปสองคนแต่ว่าจ่ายไม่ได้
อ้าว แล้ว
สายมีครับยังเปลี่ยนแกนมาไม่ได้ครับมอนซี่ ไมซี่ออกสั้นๆมาก่อน
ต้องระวังมากจุดนี้
เล่นกับกรีฟ บอซี่ ย้อนคืนหลังกลับมาได้บอลใหม่
เฮ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดย์ คือมันจะให้ตายให้ได้เหรอ
กรีฟ
แบบต้องทำแบบนี้
ให้ขยับเติมขึ้นมาครับ
อีกนิดเดียวอะ
เอาละครับเดวิส เดวิสจะเจอนิโคลุยสหนีมาได้แล้วโอ้โหชนผู้เสียบอลไปฟาวนะครับต่อหน้าต่อตาผู้สินเลยครับเกมเล่นต่อ
เลือดมันไม่มาด้วย ว้าย ตอนนี้อุณหภูมิห้าสิบเอ็ดองศา เกือบจะหก อื้อหือ
เอาละครับซิตี้จะได้สวนด้วยครับ
เกือบจะหกสิบองศา
ทิ้งมาให้กับโดกู
เกือบจะลบหกสิบองศา
โดกู ให้จี้แล้วครับเจอกับทูซูเบ้หนึ่งต่อหนึ่งครับโดกูไม่ผ่านแม่ยังคืนออกมาได้
โอ้ย เขาไปไหนนี่
เดบรอยเล่นกับโควาซิชแล้วอิปสวิชลงมากันเร็วมากครับ
ผมนี่กันนะ อันตรายอันตราย
ซาวินโญ
สิบห้าพอไหม
ซาวินโญ
คือมันต้องไปไหนต่อวะ
เบร์นาร์โดซิลวาซาวินโญ นิโก้ลุยส
อืมโอเคเข้าใจละไปข้างบน
คืนบอลมาให้มาใหม่
แล้วผมจะเผือกลงมาข้างล่างทำไม
รูเบนดิอาส เควินเดบรอย
อ้าว
ไหลย้อนหลังโอ้โหจะเล่นกับแบร์นาร์โดซิลวานะครับย้อนหลังไปก่อน
จะต้องให้มันไปยังไง ตรงไปข้างหน้าหรือ
จังหวะเมื่อสักครู่ที่ลิฟเลวิสล้มลงไปในกรอบเขตโทษนี่ วี อาร์ ก็เช็คผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เป็นจุดโทษ ดูจังหวะของลีฟเลวิสครับโดนขวางเอาไว้นิดนึงแล้วก็ล้มลงไปนะครับ
เลือดเอ้ย
พยายามจะกระชากหนีลิโก้ลูอิสมา จริงๆจะว่าไปซาวิโยก็ไปเบียดจากด้านข้างนะครับ
จบ
อยู่